สวัสดีครับทุกคน รู้จักรถไถเดินตามกันไหมครับ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นรถไถธรรมดานี่แหละ แต่แถวอีสานบ้านผมนี่เขาเรียกว่ารถควายเหล็ก เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับควายฮะทำไมจะต้องเรียกควายเหล็ก คงจะต้องย้อนกลับไปหลายสิบปีนะครับ หรือว่าอาจจะเนิ่นนานกว่านั้นล่ะ ตามอีสานตามต่างจังหวัดผมเข้าใจว่าคงจะหลายพื้นที่แทบจะทั่วทุกภาคของประเทศนะฮะ ก็จะใช้แรงงานวัวควายนะครับในการที่จะลากไถพรวนนะครับ ปรับหน้าดินในการทำนาในการทำไร่ทำสวนทำพืชเกษตรเนี่ย แต่เมื่อเทคโนโลยีมันเข้ามาครับ มันก็จะมีเครื่องยนต์กลไกก็คือเจ้ารถควายเหล็กหรือว่ารถไถเดินตามคันนี้แหละเข้ามาแทน ในทุกวันนี้คงจะหายากเต็มทีนะคนที่ยังใช้ควายในการเป็นแรงงานในภาคเกษตรกรรมแบบนี้นะครับ อาจจะยังไม่หมดไปร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าควายเหล็กคันนี้เนี่ยมันคุณประโยชน์ของมันเนี่ยสารพัดจริงๆครับ อเนกประสงค์รอบด้านเลย เราสามารถเอาเขาไปเป็นเครื่องปั่นไฟยังได้ หรือจะเอาไปเป็นเครื่องสูบน้ำก็โอเคครับ หรือแม้กระทั่งใส่ล้อแล้วก็ใส่เป็นกระบะนะครับทำเป็นกระบะเป็นกล่องไม้กล่องเหล็กอะไรก็ได้ตามที่เห็นเนี่ย เพื่อที่จะใช้ขนของหนัก หรือว่าคนขึ้นไปห้าคนสิบคนเนี่ยสบายครับ แรงเขาเหลือเลยล่ะ จะต้องเร่งรีบครับ เพราะว่าฝนก็มาจ่อแล้ว ผมเห็นเขาทำตรงนี้มาสองวันยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองกว่าๆเนี่ยฟ้าครึ้มมานะครับ ฝนก็คงจะลงมาอีกได้ไม่นานละ เอาละฮะพูดจริงไม่ทันได้ขาดคำก็มาแล้ว ฝนมาในแบบนี้ก็ต้องลุยต่อนะครับ แต่ถ้ามันหนักจริงๆ โอ้สภาพนี้ไม่ไหวครับ ลุยต่อไม่ได้ จะต้องหาที่กำบัง ไม่ใช่มีแต่ฝนนะทุกคนเห็นว่าลมนี่ก็แรงพอสมควรเลยล่ะ มองไปไกลๆนะครับเถียงนาน้อยนะครับ น่าจะประมาณสามคูณสามเมตรละ แต่คนเนี่ยเกือบสิบคน ต้องอยู่ให้ได้เลยครับ เพราะว่ามันไม่มีที่หลบที่บังแล้ว ไปอยู่ใต้ต้นไม้มันไม่ถูกต้องนะครับ ผ่านไปพักใหญ่ๆ ฝนหายไป แม้ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะค่ำแล้วนะ ก็คงจะต้องลุยกันต่อ ก็ต้องรีบนะฮะ มองไปไกลๆก็เห็นเตรียมนะครับ ถอนกล้า ก็คือจะต้องถอนกล้าไปก่อนนะครับ ถ้าจะไปปักดำนาในตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้เลือกใช้วิธีหว่านครับ เขาเลือกใช้วิธีถอนต้นกล้ามาแล้วก็ดำ ก็สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะหว่านเอา มีแค่ตรงนี้นะครับที่เขาทำทีหลังเพื่อนเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามาแบบขอแรงหรือว่าแลกแรงกันหรือเปล่าหรือว่าจ้าง คือถ้ากรณีขอแรงเนี่ยเราอาจจะคุ้นชินกับคำศัพท์คำหนึ่งคือลงแขกเกี่ยวข้าวลงแขก เก็บเกี่ยวดำนาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ก็คือเขามาช่วยเราวันหนึ่งสองวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยเขานะครับ ในอนาคตเป็นการแลกแรงกันไป แต่ถ้าจะต้องจ้างกันเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามัดหนึ่งก็สองบาทครับในการที่จะถอนนะฮะเนี่ยเห็นไหม ถอนมัดกล้าตรงนี้เพื่อที่จะเตรียมไปปักดำ ถ้าคนไหนที่ถอนเก่งๆวันหนึ่งสี่ห้าร้อยตังค์เลยนะครับ ถือว่าไม่ใช่น้อยนะ ก็นี่แหละครับวิถีนะครับของชาวนา ไม่ว่ามันจะเจริญก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยีนะครับ เครื่องมือเครื่องจักรนี่เข้ามา แต่กิจกรรมบางอย่างก็ต้องใช้แรงอยู่เหมือนเดิม ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ